ขอสวัสดีมีความสุข เพื่อนๆพี่ๆ FC และครูบาอาจารย์ ที่รักทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง ในวันนี้ทางช่องก็จะมี พระกุ เป็นพระรอดมหาวันนะครับ เพื่อนๆซึ่งโดย อัตลักษณ์โดยรวมก็คือเป็นพระเนื้อดินเผา ซึ่งลงกรุ เพราะฉะนั้นแล้ว คำว่ากรุนะครับ ย่อมมีร่องรอยหรือว่า คราบ สนิมหรือว่าออกไซด์ อะลาโกไนท์ก็มีหลายอย่างครับหลายตัวเพราะว่า ในองค์พระผสมไปด้วยมวลสาร สารพัดนะครับ แร่นี่มีหลายตัวมาก โดยโดดเด่นก็คือจะมีแร่ดอกมะขาม กระจายทั่วทั้งองค์นะครับ เป็นผดเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นอัตลักษณ์ เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆเบื้องต้นคือขั้นแรกนะครับ อันนี้คือฐานนะครับลักษณะคือ รอยมือหยิบนะครับเพื่อนๆ ซึ่งมีคราบ การเกาะของคราบกรุนะครับ ซึ่งเป็นจุดให้เราได้ทำพิจารณา หา ที่มาของพระ ได้ถูกต้องยิ่งขึ้น ครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่ง ซึ่งมีพุทธลักษณะที่งดงามนะครับ งดงามนะครับเพื่อนๆสวยงามอย่างยิ่งนะครับ อัตลักษณ์และทรงพิมพ์ นี่คือวิธีการ แกะแม่พิมพ์นะครับ ของคนสมัยโบราณก็คือจะเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ และจะมีเส้นแตกที่คม และสวยงามนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงหัวไหล่นี่ครับ กิ่งปลายใบโพธิ์นี่ครับเป็นเส้นแตกที่คมและละเอียดมากนะครับ และเส้นตรงศีรษะนะครับ นี่เป็นอีกพิมพ์นะครับซึ่งไม่ใช่พิมพ์ หูตะขอนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนเช่นกันครับ ในบรรดาที่วงการเขาเล่นเป็นหูตะขอนะครับแต่หลวง พระรอดมหาวันนี้เป็นพระที่มีหลายแม่พิมพ์มากนะครับเพื่อนๆมีหลายแม่พิมพ์นะครับ เบื้องต้นก็คือเราต้องดูความละเอียดวิธีการผลิต ความเก่า ของผิว คราบออกไซด์แล้วก็ อะลาโกไนต์หรือว่าแคลไซต์นะครับขึ้นปกคลุม อัตลักษณ์เบื้องต้น เพื่อนๆดูนะครับ จะต้องมีลายมือนะครับ ลายเป็นลายมือกดนะครับเป็นหลังอูมนะครับ หลังอูมหรือหลังแบนก็แล้วแต่เนื้อพระที่ หยิบมาปั้นนะครับ อย่างในรูปนี้ตรงปลายมือนี้นะครับตรงมุมนี้นะครับอันนี้อาจจะมีคราบขี้กุหรือว่า สภาพของ ขี้ไฟนะครับ เป็นเขาเรียกว่าคราบดินนวลนะครับคล้ายๆดินนวลนะครับ แต่เป็นสภาพการเกาะของกรุนะครับ ซึ่งอยู่ต่ำกว่าพื้นที่สูงก็ จะมี ร่องรอยของ คราบปกคลุม ยังไม่โดนสัมผัสสัมผัสน้อยนะครับ รายละเอียด อันนี้คือรายละเอียดนิ้วมือนะครับการกบ นิ้วโป้งพิมพ์ เรามาดูอัตลักษณ์ด้านหน้านะครับเพื่อนๆโดยรวมนะครับก็คือ เส้นใต้คางนะครับเป็นเส้นแตก ใต้คาง แล้วก็ข้างๆหูนี่ครับ เป็นเส้นที่คมมากนะครับ มาชนจรดใบโพติดกับหัวไหล่เลยนะครับเส้นนี้คมกริบ รายละเอียดอันนี้เป็นเพียงว่าเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะมี เส้น แตก อยู่ในก้านโพนะครับ ด้าน ซ้ายมือขององค์พระนะครับด้านบนนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับวิ่ง เป็นริ้วขึ้นไปนะครับมาสุดที่โพใบที่2ด้านบนนี้นะครับ เพื่อนสังเกตนะครับ จะมีเส้นเล็กๆ เห็นไหมครับ วิ่ง อันนี้ก็เป็น เอกลักษณ์เฉพาะพิมพ์นะครับ ไม่สามารถจะไปฟันธงกับพิมพ์อื่นได้ก็คือ พิมพ์ไหนก็พิมพ์นั้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็วิธี ดูนะครับด้านข้างนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ลักษณะนี้มีรอยครูดนะครับ ซึ่งเป็นรอยครูดจากการยก หรือว่าถอดออกจากแม่พิมพ์นะครับ มีริ้ว ริ้วเห็นไหมครับเป็นริ้ว เส้นๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะเชิดขึ้นนะครับเพราะว่าวิธีการผลิตก็คือถ้าหยิบแบบนี้ก็คือถูกต้องเลยครับ จะมีเส้นแบบนี้ ริ้วแบบนี้ก็คือมุมของทะแยงนี้จะเชิดขึ้นนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ ก่อนที่จะยกพิมพ์นะครับถอดพิมพ์นะครับ แล้วก็ด้านล่าง เส้นพระทิพย์ จะมีลักษณะที่ คมถึงคมกริบ คมถึงคมกริบนะครับเพื่อนๆสักครู่ครับ เรามาดู อย่างเส้นนี้นะครับ อันนี้คือปลายเข็มหมุดนะครับเพื่อนๆถ้าเทียบ กันแล้ว อันนี้คือปลายเข็มหมุดนะครับ กับเส้น ซึ่งมีการแกะ มาจากแม่พิมพ์นะครับเพื่อนๆดูความคมชัดนะครับ ด้านล่าง ดูปลายเส้นนะครับด้านล่างกับปลายเข็มนี้นะครับอันนี้เป็นเข็มหมุดนะครับ อันนี้ก็ตาเปล่าก็มองลำบากมากนะครับอันนี้ก็ยังเป็นความคมชัดนะครับ ดูความละเอียดนะครับ ของทรงพิมพ์ <coughs> แล้วก็จะมีลักษณะรอยครูดนะครับทั้งสองข้างนะครับของการนี่เป็นการ ร่องรอยของการยกออกจากพิมพ์นะครับ ถอดจากแม่พิมพ์นะครับ ที่ใต้แขนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ซึ่ง ถ้าเรามองแนวตรงนะครับเพื่อนๆเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่าอาจจะมีเส้นครูดนะครับ แล้วก็ตรงแขนด้านขวาขององค์พระนะครับอาจจะมีเส้นแตก เป็นเส้นเล็กๆนะครับตีคู่มากับแขนเลยนะครับ นี่เป็นอัตลักษณ์อีกของพิมพ์ใหญ่ของพิมพ์นี้นะครับ และฐาน ลักษณะฐานนะครับ อันนี้คืออัตลักษณ์โดยรวมนะครับ แต่ว่า ผิวพรรณ ขององค์ท่านนี่หนึกแกร่งมากนะครับองค์นี้ เคยทดสอบมา กรีดกระจกครับก็ลองดูครับ เราอยากรู้เราก็ต้องลองครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องกลัวครับ ของดีย่อมอยู่ได้ครับ เท่าที่รู้มาจากคนเฒ่าคนแก่นะครับก็เป็นวิธีการลองของเซียนพระโบราณนะครับ <laughs> ผมก็ได้มาทำการพิสูจน์ด้วยตัวเองก็ ยอมรับนะครับว่าเป็นเรื่องจริงครับ กรีดกระจกเข้านะครับ เพื่อนๆดูเส้นนะครับรอยครูดนะครับการยกพิมพ์ทอดพิมพ์นะครับ ใต้ฐานนี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วลักษณะเนื้อตัวนี้เป็นรอยปลิ้นที่พับมาจากด้านหลังแล้วก็ จะใช้นิ้วโป้งจับออกจากพิมพ์นะครับ เส้นน้ำตก รายละเอียดนะครับจากแขนพาดมาขา พาดมาหน้าแข้ง แล้วก็ลงมาที่ใต้ฐานนี้ครับมายันชั้นล่างนี้เลยครับ นี่เป็นเส้นรอยน้ำตกนะครับ ส่วนสะดือก็จะเป็นเบ้านมครกนะครับจะไม่ลึกเป็นหลุมนะครับ ป้านๆนะครับเป็นเบ้านมครกป้านๆนะครับ นี่อัตลักษณ์โดยรวมนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะ หูตาจะปากจมูกนะครับ อันนี้จะ มีรายละเอียดที่คมชัดมากนะครับ พระองค์นี้เนื้อด้านในเป็นเนื้อ ลักษณะเป็นหินครับ เป็นหินสี ดอกพิกุล เป็นแบบหินเลยครับ ดูความคมชัดของกลีบบัวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็รอยครูดของการ แกะการถอดพิมพ์ออกจากแม่พิมพ์ อันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่า ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกสอนมานะครับว่าถ้ามีลักษณะนี้ เราก็สามารถจะฟันธงได้เลยนะครับว่าพระของเราแท้เพียงแต่ว่า เป็นพิมพ์ที่ ยังไม่ออกสู่สายตา หรือว่าไม่เป็นที่รู้จัก ของบรรดานักสะสม ผู้นิยมพระเครื่องนะครับ แต่องค์นี้ก็ยังเป็นพระแท้ ยังยืนยันนะครับวิธีการผลิตถูกต้อง ลักษณะองค์พระผิวพรรณถูกต้อง คราบกรุ แคลไซต์ อะลาโกไนต์ซึ่งเกาะทำผิวเม็ดแร่ รอยมือก้านโพ เส้นแตก รอยหยิบใต้ฐาน อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบทั้งหมดนะครับเพื่อน ก็มาใช้ โดยรวมก็คือมาพิจารณา ผิว หรือความเก่าของเนื้อ ให้ถึงยุคกันนะครับ แล้วก็อัตลักษณ์พิเศษก็คือเนื้อจะมีความแกร่ง เป็นหินเลยครับ ถ้าล่วงบนกระเบื้องในดังแกรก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 เลยครับ <laughs> องค์นี้แกร่งมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม แล้วก็ผู้ที่กดไลค์ กดติดตามนะครับ กดแชร์ ขอบคุณจากใจอีกครั้งนะครับ จาก ชัดเดิมบางสวัสดีครับผม